สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 9 นาฬิกากับดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะ เจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวกลุ่มคนร้าย เตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงแจ้งเตือนทุกหน่วยเฝ้าระวัง และพร้อมตอบโต้ตลอด 24 ชั่วโมง ตำรวจทหารในพื้นที่จังหวัดยะลารักษาความปลอดภัยเส้นทางเข้าตัวเมืองอย่างเข้มงวด หลังจากเจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี เตรียมขนย้ายระเบิดแสวงเครื่องในรูปแบบถังแก๊สและกล่องเหล็ก ซุกซ่อนในรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อก่อเหตุในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ โดยมีเป้าหมายที่ย่านเศรษฐกิจ รวมทั้งย่านชุมชนชาวไทยพุทธ เส้นทางและสถานที่ต่างๆ หน่วยงานด้านความมั่นคง จึงแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานทุกหน่วย ให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้รัดกุม ป้องกันเหตุทุกรูปแบบเพื่อลดการสูญเสีย พร้อมทั้งหามาตรการรักษาความปลอดภัยฐานที่ตั้ง รวมทั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะต้องสงสัยอย่างละเอียด ทางด้านพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา สั่งการให้ทุกตรวจจุดสกัด มีความพร้อมทุกด้าน ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกำลังพลอาวุธและเครื่องส่องสว่าง เพื่อตอบโต้ฝ่ายตรงข้าม หากเกิดสถานการณ์ความรุนแรง อย่างไรก็ตามให้เพิ่มความระมัดระวังขณะออกปฏิบัติหน้าที่ทุกภารกิจ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ เกิดเหตุเหมืองถ่านหินลิกไนท์ถล่มที่บอสเนีย โดยเจ้าหน้าที่คาดว่ามีผู้ถูกดินถล่มทับเสียชีวิต 4 คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยของสาธารณรัฐบอสเนีย เร่งค้นหาผู้ติดอยู่ข้างในใต้ดิน หลังจากเหมืองถ่านหินลิกไนท์ในเมืองดูเบรฟพังลงมา โดยขณะนั้นมีผู้อยู่ในเหมือง 4 คนตำรวจคาดว่าเป็นผู้ลักลอบเข้ามาขุดถ่านหินไปขาย จึงไม่ทราบว่าบริเวณที่เกิดเหตุนั้น ไม่มีมาตรการควบคุมการทรุดตัวของดิน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถใช้อุปกรณ์หนักในการค้นหาได้ เนื่องจากเกรงว่าดินอาจถล่มลงมาทำให้ความหวังว่าผู้ประสบภัยทั้ง 4 คน จะยังคงมีชีวิตรอดริบหรี่ลงทุกที ด้านผู้ตรวจการด้านกิจการเหมืองแร่ของบอสเนียบอกว่าสาเหตุของเหมืองถล่มอาจเกิดจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเหมืองในเมืองดรูเบฟเป็นกิจการในเครือของบริษัทผู้ผลิตถ่านหิน ป้อนโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงใหม่ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 จำหน่ายเข็มละ 300 บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022817233